ครับช่วงที่2คุณถนอม
ครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาต่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจ
ผม ครับอ๋อ
อยากจะจอง หมอพร
กรมหลวงชุมพร
กรมหลวงชุมพร
รูปหล่อ
ครับ 3,999 บาทนะครับ
9 บาท เมื่อกี้เห็นแฟนคลับผม คุณลุงแกมาจองแล้ว
ครับ
ก็ 3,900
3,999 บาท
เมื่อกี้เกใจปั้มมากเลยให้ 4,000 เลย
ไม่ต้องทอน
ไม่ต้องทอนเลยเอากลมๆไปเลย 4,000 เพราะฉะนั้นใครอยากจะได้ไปบูชานะครับก็
ครับ
เช่าได้เลย
นี่รายได้ก็ช่วยเหลือการศึกษาเป็นทุนให้กับกองทุนนะครับ3กองทุนด้วยกันนะครับไม่ได้เข้าบลูสกายแต่ว่าจองผ่านบลูสกายที่
ครับ
023080555
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็เมื่อกี้เนี่ยผมมาจากพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
คือเสียดายคือผมที่พรรคเนี่ยเขามีพิธีเปิดหนังสือ ของคุณหมอวรงค์
อ๋อวันนี้นี่
วันนี้เปิดที่สนามหญ้าจริงๆก็อยากจะเชิญผม
ฮะ เรื่องอะไรนะมหากาพย์
เรื่อง หมากาบโกงข้าว
ครับ
หมากาบโกงข้าวนี่เปิดเนี่ยมีตั้งศักดิ์ใจกายนะมีศักดิ์ใจกายคุณรู้จักศักดิ์ใจกายไหม
สำนักพิมพ์เนี่ยนี่
ศักดิ์ใจกายก็ลิฟต์ไง
คุ้นๆนะเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ย
ที่ทำเสื้อให้กปปส30 ล้านน่ะคนนี้แหละ
แกไปออกกำลังกายสวนลุมหรือทำอะไรอยู่สวนลุมนะ
ขายเสื้ออยู่ เอาละออกกำลังกายก็อยู่กปปสนั่นอาจารย์ศาสตราจารย์ระพีสาคริตอธิการบดี
<laughs> อ่า ครับ
เกษตรนี่แข็งแรงมากนะอายุ 80-90 เหมือนกันนะเนี่ย
แข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
ครับ
แล้วก็มีหมอวรงค์
ครับ
นะเจ้าของคนเขียนเนี่ยนะครับแล้วก็มี ท่านอภิสิทธิ์มาเป็นประธานเป็นคนเขียนคำนิยมนี่ก็ทีมงานเลยเนี่ยนั่นแหละนี่ทั้ง นี่อดีตสสอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยคุณอัศวินวิภูสิริท่านชำนิท่านเทียนใจเพียบเลยสัมพันธ์ตั้งเบญจผล
ครับ อืม
มาอยู่กันเต็มนู่นศรีสาธิตปิตุเตชะผมไม่อยู่เสียดายมากเลย
นะฮะ
นะหนังสือนี้ก็เห็นบอกขายดิบขายดีนะ
เปิดตัวที่พักอ่ะ
ก็เปิดตอนที่พักมันจะถ้าเปิดโรงแรมกลัวจะเสียค่าโรงแรมอีกกันเปิดค่าสนามหญ้าไหนๆก็ขายได้กำไรน้อยอยู่แล้วก็เอาที่พักนั่นแหละ
ครับ
นะแล้วก็คุณอภิสิทธิ์ก็ไปเป็นประธานเปิดให้คือเสียดายมากคือหมอวรงค์ก็ต้องยอมรับว่าเป็นคุณรู้ไหมหมอวรงค์นี่เป็นหมอด้านไหน
หมอสู
หมอสู
ทำคลอด
ฮะ
แต่นี้ผมว่าแกจำไม่ได้แล้วว่าทำคลอดยังไง
หมอสู แกไม่ถูกแล้ว แกเป็นหมอตำแยบ้านผมก็เรียกหมอตำแย
แต่
ใช่ไหมเขาเรียกหมอตำแยไหม
ใช่ หมอต่ำแย่
หมอตำแยหมอตำแยหมอตำแย
อ่า
ก็เห็นเมื่อก่อนผมก็เกิดหมอตำแยนะไม่
เหมือนกันเหมือนกัน
นี่ผมถ้าหากว่าเกิดแถวในโรงพยาบาลจุฬาหรือว่าโรงพยาบาลหัวเฉียวจะฉลาดกว่านี้เยอะนะ
<laughs>
อันนี้แค่เกิดหมอตำแยบ้านนอกบ้านนอกนะ
ตัดสายสะดือกับไม้ไผ่อ่ะ
มาไม้ไผ่นะนี่แหละนี่แหละแหมมันได้ขนาดนี้ก็บุญแล้ว
นี่ ไม่ต้องไปเสียบาง4-5 หมื่นนะ
นะครับเอ้าต่อครับ
ต่อเรื่องการศึกษานี้ที่อยากจะแนะนำว่าถ้าใครที่สนใจเรื่องความสำเร็จหรือความล้มเหลวในวงการศึกษาเนี่ย
ครับ
มีข้อเขียนของอาจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วีวิทย์ นะครับคอลัมน์มองไปข้างหน้านะครับขึ้นหัวไว้ว่าจะประเมินครูควรดูที่เด็กนะถ้าใครสนใจก็ไปดูหน้า
ฮะ ไปอ่านได้
4 ของไทยโพสต์
ไปโพสต์
ส่วนของหมายเหตุประเทศไทยของไทยรัฐนี่เขาก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าผิดฝาผิดตัวนะที่ไปตั้งรัฐมนตรีที่มาจากทหาร2คนมาเป็นรัฐมนตรีศึกษาและรัฐมนตรีช่วยแต่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็คงต้องติดตามดูบทบาทกันต่อไปนะครับนี่แวดวงการศึกษา
ครับ คือจริงๆนะผมพูดจริงๆนะคือระดับนโยบายเนี่ย ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นมืออาชีพ
ครับ
นะตั้งครูมาเป็นรัฐมนตรีศึกษาก็ได้ครูเพิ่มมาคนนึง ก็ไม่เห็นจะต่างอะไรกับไปตั้งนักบริหารหรือนายทหาร
ไม่จำเป็นนะ
ไม่จำเป็นคนนี้คนประสบความสำเร็จก็เยอะแยะไปท่านชวนหลีกภัยเคยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์คุณจำได้ไหม
จำได้
เป็นรัฐมนตรีเกษตรเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์และเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ที่ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันเลยในกระทรวงพาณิชย์
ครับ
ห้ามเลย
เลขารัฐมนตรีพาณิชย์ตอนนั้นใครรู้ไหม
สุเทพเทือกสุบรรณ
ใช่
คือรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยก็ต้องเรียนว่าเป็นรัฐมนตรีเกรด A
ครับ
และก็รัฐมนตรีเกี่ยวกับกระทรวงที่เกี่ยวกับการค้าขายอ่ะผลประโยชน์เยอะ
ใครอยู่กระทรวงนี้โดนอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกราย
ทุกราย
เจ็บตัวทุกราย
โอ้มาตั้งแต่โน่นเลยแหละสุรัตน์โอสถานุเคราะห์โกศลไกรฤกษ์มนตรีพงษ์พาณิชย์โดนทุกราย
ครับ โดนหมด
ยุคนายชวนไม่โดนนะนายชวนเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ที่ไม่โดนอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
มือสะอาดเนี่ย
เรียกว่าคนเดียวเลยนะ
คนเดียวเลย
นายอุทัยพิมพ์ใจชนนี่รัฐมนตรีพาณิชย์นะจำได้นะ
จำได้ฮะนอกจา
แต่นั้นโดนอภิปรายเรื่องข้าวของราคาตกต่ำ
กโดนอภิปรายแล้วยังโดนปาอุจจาระด้วยอ่ะท่านอุทัยตอนนั้น <laughs> หลายโดนเลยเคยแกเนี่ย
ยังจำน้ำติดปากนะ
ไอ้เม็ดดีปลีเม็ดพริกอ่ะ
ไอ้ธนิตอ่ะทนายธนิตอ่ะ
ทางนี้สุวรรณเมนะใช่ไหม
ใช่ใจร้ายมากเอาขี้ปลารัฐมนตรีเสียชื่อหมด
เป็นคนปา จริงๆนะอันนี้ผมก็ชอบนะท่านอุทัยเนี่ยท่านก็เป็นนักการเมืองอาชีพจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
ท่านไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปี22เนี่ยท่านประท้วงเลยท่านไม่ลงสมัคร
ไม่สมัคร
และท่านก็บอกว่ารัฐมนตรีฉบับหมาเมิน
ครับ
แต่ว่าไอ้พวกไอ้ณัฐวุฒิจตุพรหมอเหวงพวกนี้ด่ารัฐมนตรีปี50 โครมโครมแต่ว่าพอเลือกตั้งลง
ลง <laughs> กลัวไม่ได้เป็น
พวกว่าไม่ได้เป็นไอ้พวกนี้ถ้าหากว่าไปเป็นสสเขตก็ไม่ได้เป็นหรอกเดี๋ยวนี้ใครร่างรัฐธรรมนูญตัดปฏิริษีก็ได้นะอย่า <laughs> ไม่ต้องมีปฏิริษีเลยหรือจะมีปฏิริษีก็ได้แต่ว่าต้องผ่านสสเขตมาก่อนใครเป็นสสคือคุณสมบัติของปฏิริษี
ครับ
นอกจากเป็นชายไทยอายุ25 ปีขึ้นไปนะเกิดที่จังหวัดนี้หรือเรียน5 ปี 6 ปีอะไรแต่แล้วก็พ่วงท้ายด้วยว่าเคยเป็นสสเขตมาก่อน
ครับ
สำหรับคุณสมบัติสสระบบบัญชีรายชื่อ คือย้ายพวกนี้นี่มันตั้งกันเต็มหมดอะต่อไปใช่ไหม
แล้วฮะ ป้องกันไว้ใช่ไหม
ป้องกันไว้กันไว้
ดูอีกสักฉบับหนึ่งนะนี่แตกต่างจากฉบับอื่นอยู่นะครับเป็นบทนำ
ครับ ครับ
Post Today นะครับ Post Today นี้เขาเล่นมา2วันเลยนะ
โพทูเดย์ใช่ไหม
ใช่สืบเนื่องจากกรณีที่พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์
ฮะ
ยกคณะไปพบกับฮุนเซน
ครับ
แล้วก็เตียบันแล้วก็มีอธิบดีกรมเชื้อเพลิงพลังงานไปด้วยนะครับแล้วก็มีการออกข่าวในลักษณะทำนองว่ามีการไปพูดคุยกันถึง
ครับ
แก๊สกับแหล่งน้ำมัน
ครับ
ในพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชานะครับวันนี้ก็โพสต์ทูเดย์เขาบอกว่าอย่าปิดบังประชาชนนะ
ซับซ้อน อย่าปิดบังประชาชนหมายความว่าก็เปิดเผย
เปิดเผย
การไปเยือนอะไรเนี่ยผลการเยือน
คือให้รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่ามันเกิดความขัดแย้งไทยกัมพูชาปะทบกระทั่งกันก็เรื่องนี้แหละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแม้ไม่อาจเปิดเผยรายละเอียดได้ทั้งหมดแต่อย่างน้อยรัฐบาลและคสช.ก็ควรจะชี้แจงจุดยืนหลักการให้สังคมได้รับรู้และควรเปิดโอกาสให้องค์กรต่างๆสอบถามติดตามความคืบหน้ารวมทั้งเสนอแนะแนวทางได้เพื่อมิให้เกิดข้อครหานำผลประโยชน์ของประเทศชาติไปสุ่มเสี่ยงโดยปิดหูปิดตาตัดขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน
ก็ทำอะไรก็ไอ้โปร่งใสอ่ะ
ครับ
ผมชอบในยุครัฐบาลชวนนะนี่พูดอีกก็หาว่าชมพรรคพวกตัวเองอีกไปนายชวนประกาศเลย
ยังไง ครับ
รัฐบาลรู้เช่นไรประชาชนรู้เช่นนั้น นายกรัฐมนตรีรู้เช่นไรประชาชนรู้เช่นนั้นก็คือหมายความว่าทุกอย่างโปร่งใส
ครับ
รายงานประชาชนหมด
ครับ
ให้ประชาชนรับทราบการตัดสินใจของครม.ของนายกของผู้นำประชาชนต้องรับทราบมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นเรื่องพลังงาน กับกัมพูชาที่ซับซ้อนเนี่ย
ครับ
ก็บอกมา
เปิดซะเปิดซะ
เปิดเลย
คืออย่านี่ก็พูดกันด้วยประสบการณ์ทางการติดตามข่าวสารข้อมูลนะ
ครับ
ว่าถ้าไปทำอะไรพูดคุยกัน2 คน 3 คนเนี่ยนะ แล้วเกิดเป็นรายงานข่าวขึ้นมา
ครับ
มีปัญหาแน่นอนนะฮะ
มันก็ผมว่าดีที่สุดก็คือตรงไปตรงมาผมนี่ถ้าเป็นรัฐมนตรีนะคุณถนอม
ครับ
ทำอะไรตรงไปตรงมาเลยหมายความว่าเวลาเซ็นหนังสือนั่งเซ็นที่ข้างหน้าห้องทำงานเลย <laughs> ไอ้คนดูไปเลย
ดูได้เลย
ดูได้เลยเซ็นตรงไหนก็ได้
ฮะ
เอาแฟ้มมาโค้งๆเซ็นที่หน้ารถก็ได้ไม่มีปัญหา
โอ๊ย บางคนเซ็นหัวกระโปรงรถนะ
ก้มโค้งๆเซ็นเลยคนที่บ้านผมเซ็นโค้งๆคุณรู้ไหมโค้งๆมีบ้านที่ปากพนังอะ
บางโค้ง
บ้านโค้งๆ
ครับ
โค้งๆนี่ข้าวสวยเลยข้าวงามมาก
<laughs>
คือปลูกข้าวทำนาด้วย
ก้งโค้งอยู่ใกล้บางเคยใช่ไหมปากพนังเหมือนกันนะ
บางเคยก็ปากพนังแต่ว่ามีก็บอกว่าถ้าโค้งๆนี่ข้าวงามข้าวสวยเขาว่านะ
เออ เออ
คือปลูกข้าวอยู่โค้งๆนี่ก็ปลูกข้าว
อ่ะเห็นด้วย
บ้านโค้งๆ
เออจะไปทางไหนเนี่ย
แล้วก็มาถึงใครอันนี้มาถึงสปช.
สปช.
สปช.ก็คือต้องพูดถึงคนที่ดังที่สุดนะตอนนี้สปช.หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญมาก
คือเช้านี้หนังสือพิมพ์เขาสรุปตัวเลขเมื่อวาน 4:30 น
ครับ
ไปสมัครกัน 6,729 คนแต่ว่าตัวเลขล่าสุดถึงเช้านี้ตอนประมาณสัก 8-9 โมงเนี่ยนะตัวเลขก็มาจากไปรษณีย์เพิ่มไงรวมแล้วทั้งหมดนี
ครับ เท่าไหร่ได้
่
7,000 ได้ไหม
3,943 คนน่ะ
ที่มาจากไปรษณีย์เหรอ
ที่รวมกับไปรษณีย์ที่เข้ามาถึงแล้วก็ยังมาถึงไม่หมดอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้น 7,000 คนนี้ถึงแน่นอน
7,000 คนถึงแต่ว่าที่หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญมากที่สุดคุณถนอมน่าจะเป็นเพื่อนผมแล้ว
ครับ ใครอ่ะ ใคร
ธาริศ ธาริศเป็นนิดผมธาริศเป็นนิดผมนี่แนวหน้านี่ให้ความสำคัญมากเลยขึ้นหัวทุกวันหน้าหนึ่งทุกวัน
ทั้งฉบับเลย
วันนี้ทั้งฉบับวันนี้หน้าในนี่เอาเลยนะ
บทนำเลยนะ
บนนำเลยเหรอ
เป็นบทนำเลยของแนวหน้าเนี่ย
แนวหน้าใช่ไหม
แล้วก็ผ่าประเด็นร้อนก็ทาริสเหมือนกันเอ๊ะทำไมดังเหลือเกิน
ในบทนำอยู่ดังมากเลยธาริศเพื่อนผมเนี่ย
ดังมากดังมาก
นี่พาประเด็นร้อนวิบากกรรมธาริศ ตอผุดอื้อฉาวซ้ำซาก ในบทนำอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
บทนำของแนวหน้านะเดี๋ยวนะหาไม่เจอเหมือนกันนะ นี่ไง
เนี่ยบทนำ
คือบทนำหรือบทบรรณาธิการของแนวหน้านี่
ครับ
เจาะจงไปเลยว่าอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ขนาดนั้นเลย
แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วนะ
อดีตนะอดีต
มาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีก็เล่าเลยว่าคุณธาริศชื่อเดิมชื่ออะไรจำได้ไหม
คุณธาริศอ่ะอ๋อไม่ใช่ชื่อธาริศอ่ะ
ฮะ โอ้ไม่ได้ชื่อธาริศ
โอ้มันค้นประวัติขนาดนั้นเนี่ย
เขาชื่อนายเบญจา
เขาเรียกพี่เบน ผมก็สงสัยว่าทำไมเขาเรียกพี่เบนเรียนวป.กับผม
นายเบญจานะครับเสร็จแล้วก็เป็นลูกของนายทหารคนสนิทติดตามจอมพลแปลกหรือจอมพลป.พิบูลสงคราม
ครับ
พอเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองเข้าเขาก็โน่นไปอยู่ชัยนาทแล้วคุณธาริศก็ไปเกิดที่โน่นเพราะฉะนั้นแต่แรกเริ่มเดิมทีคุณธาริศก็เนี่ยอยู่กรุงเทพนี่แหละแล้วก็สืบสาแหรกมาให้เห็นว่าไปทำอะไรที่มันมีลับลมคมในอะไรยังไงบ้างที่แนวหน้าเขาเขียนเป็นบทบรรณาธิการและผ่าประเด็นร้อนขึ้นมาว่าน้ำลดต่อผุดอื้อฉาวซ้ำซากนี่ไง
อ๋อ อ๋อ ก็ไปหาอ่านจากหนังสือพิมพ์แนวหน้า
วันนี้มีการ์ตูนด้วยนะสำหรับคุณธาริศนะ
มีการ์ตูนเหรอ
ให้ดูก่อนเลยไหม
การ์ตูนบัญชากามินนะดิ <laughs> บัญชากามินนี่ตั้งแต่ผมไม่จัดสายล่อฟ้าเนี่ยไม่ก็ได้ใช้วันนี้ต้องเอามาใช้ในรายการวิเคราะห์ คอลัมนิสต์แล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เราถือว่าเป็นคอลัมนิสต์บัญชากามิน จัวหูว่ากูว่าแล้ว กูว่าแล้วอันนี้คำว่านี้คำอุทานกูว่าแล้ว
ฮะ กูว่าแล้ว
เห็นไหมกูว่าแล้ว
คิดไว้แล้วใช่ไหม
กูคิดไว้แล้ว
บอกแล้วไม่เชื่อ
องค์กรไหนส่งคุณธาริศมาสมัครครับ
ครับ
อันนี้ถามไหมผู้รับสมัครถามไหมไอ้คนที่มา <laughs> ธาริศก็มาเลยหันหน้ามามองเลยสมาคมจิ้งจกแห่งประเทศไทยครับหมูจิ้งจกเดินข้างหลังคุณธาริศเป็นบ้านเต็มไปเลย
ยกไป
ยัวเยียเลยถือป้ายเชียร์คุณธาริศแม่จิ้งจก
ยกไปเจียอยู่
แล้วก็สุดท้ายบอกองค์กรนี้ส่งธาริศมาแน่ๆเลยเห็นไหม
องค์กรที่ส่งจริงๆนะตามข้อมูลนะไม่ใช่สมาคมจิ้งจกที่ว่านี่นะคือสมาคมการทางพิเศษอะ
ครับ สโมสรหรือการสมาคมสโมสร
สมาคม สโมสรส่งไม่ได้ต้องเป็นสมาคมเสร็จแล้วก็ยังไงรู้ไหม
สมาคม ผู้ว่าการท่าปฏิเสธอ่ะ
ผมไม่เกี่ยว
ผู้ว่าการท่าปฏิเสธเราไม่เกี่ยว แล้วทำไมแล้วคุณธาริศไปเกี่ยวการท่าตรงไหนวะผมยังงงอยู่ถ้าเป็นบอร์ดการท่า
การทาง
การทางถ้าเป็นบอร์ดการทาง
ฮะ
นะเมียทำงานการทางหรือเกี่ยวการทางหน่อยก็เสนอได้แต่นี่เกี่ยวอะไรอ่ะ
คุณธาริศได้เกี่ยวการทางโดยตรงเคยใช้ทางด่วนทุกวัน
อ๋อได้ใช้ทางด่วน
ใช้ทางด่วน
อ๋อเกี่ยวกันตรงนั้นถ้าเสนอผมก็ได้นะผมก็ใช้ทุกวันเหมือนกันเนี่ยจน
เป็น
เอซีพาสจะหมดราคาอยู่แล้วจะหมดแล้ว
ลูกค้าการทางไง
ก็นี่พอมาคุณธาริศเนี่ยคุณธาริศเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้สมัครชิง สมาชิกเขาเรียกสภาปฏิรูปแห่งชาติใช่ไหม
ครับ
แล้วก็วันนี้ผมดูคอลัมน์คมชัดลึกหน้า3เนี่ย
เอาคนเด่นคนดังมาดู
โอ้โหเปิดชื่อคนเด่นคนดังเนี่ยคุณดูดิ เปิดชื่อคนเด่นคนดัง
ให้ดูเลย
ให้ดูเลยเปิดชื่อคนตั้งหน้าเลยแล้วก็ไปต่อหน้า13อีก
ครับ
แล้วคนที่สมัคร 7,000 คนเนี่ย
ครับ
คุณถนอมผมว่าต้องกินแห้วกระป๋องเนี่ย เยอะมากเลย
ก็เอาแค่250
250เนี่ยก็11สาขาใช่ไหม
11 สาขาสาขาละ50
ก็ สาขาละ50ที่ไหน50ก็500แล้ว
สาขาละ50ก็550แล้วใช่ไหม11 550แล้วก็มาจากจังหวัดอีก คัดได้เหลือ5คนถูกไหมฮะ
เหลือ5คนแล้วก็คสช.เลือก1คนเป็น 77ไอ้นี้เนี่ยแสดงว่าต่อเหลือประมาณ
เลือก 1คนใช่
ผมว่าประมาณสาขาละ10คนได้ไหม10คนก็100กว่า
100 กว่า แล้วนี่จะได้
10 แล้วนี่มันนี่เฉพาะรายชื่อที่เป็นแคนดิเดตคนเก่งคนดังเนี่ยนะ
สงสัยแล้วคนดังจะได้หมดป่ะเนี่ย
คือถ้าไม่ดังถ้าไม่ได้อีกเขาก็โวยวายอ่ะอย่าง
แล้วชาวบ้านธรรมดาจะมีโอกาสไหม นี่พรรคพวกผมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนี่ไอ้นั่นดูหน่อยเนี่ย
ใครอ่ะ แหมขึ้นหน้าหนึ่งบางกอกโพสเลยเพื่อนคุณ <laughs> พรรคพวกคุณขึ้นบางกอกโพสเลยอ่ะ
นี่เขาจะได้ไหมอย่างเงี้ย
อยาก
คนขับรถแท็กซี่นี่จะได้ไหม
คือถ้าหลากหลายก็ได้นะผมว่าหลากหลายเพราะว่าแกเป็นตัวแทนของคนขับแท็กซี่
ใครส่งรู้ไหม
ใครครับ
นิติบุคคลอาคารจุน
อ๋อนิติบุคคลอาคารชุดทรง
คอนโดมิเนียมคอนโดมิเนียม
อันนี้ถ้าแกรู้อย่างนี้ในอะไรชินวัตรหาบุญพาดอะไรเนี่ย
ก็ไปสมัครได้
สมัครได้เพราะแกก็นายกสมาคมแท็กซี่เหมือนกัน
เพราะงั้นนี่ก็ไปสมัครแล้วบอกว่าไปแล้วยังไงจะมีความสนใจบ้างจุดเทียนเลยได้ผลหนังสือพิมพ์ลงผ้าสัวบางกอกโพสต์
แกใช้เทียนเลยนี่ถ้าไม่มีเทียนคนก็ไม่ถ่ายรูป
ไม่สนใจแกบอกไม่สนใจแกเลยเข้าไปไม่มีใครสนใจเห็นแต่คนดังนั่นเลยอ่ะ
ใช่ไอ้ที่เป็นห่วงก็เนี่ยลีน่าจังผมเนี่ยคนดังเหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้จะได้เปล่า
เขาตัดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตัดไปแล้วอ่ะ
ก็บอกว่าขาดคุณสมบัติโดนใบแดงอ่ะ
โดนใบแดงใช่ไหม
โดนใบแดงตอนหาเสียงเลือกตั้งสวแกบอกว่าถ้าแกเป็นสวแกจะลดราคาน้ำมันเหลือ20 บาทต่อลิตร นี่แหละต้นเหตุ
บ้า คือแกพูดได้แกจะให้ฟรีก็ได้เพราะแกไม่มีปัญญาเป็นอยู่แล้ว
สวมันไปทำไม่ได้
ไม่ใช่หน้าที่ไง
ถูกไหมเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณหาเสียงผิดกฎหมายโดนเลย
โดนเลยใช่ไหม
ครับ
ลีน่าจังแกก็อีกแบบหนึ่ง สนุกไปอีกแบบแต่ว่าให้ไปหาดูในหน้า3แล้วก็ต่อหน้า13เนี่ยเยอะมากเลยแล้วในนี้เนี่ยเป็นคนดังๆทั้งนั้นนะ
ครับ ตอนนี้เขาฟันธงกันแล้วนะผมเห็นไทยรัฐหน้า3ฟันธงเลยอาจารย์เจิมศักดิ์โทษอาจารย์เจิมนี่ก็ไปสมัครด้วยนะ
อาจารย์เจิมศักดิ์ด้วยผมเห็นแล้ว
อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์พี่สำราญรอดเพชรนี่ก็ไปนะ
อาจารย์บรรเจิด
ฮะ
ในนี้ก็โอ้มีคุณสมใจศรีสุทธิยากรคุณสมศักดิ์โกสายสุขดังทั้งนั้นคุณพิเชษฐ์พัฒนาโชติคุณประสานมารึกกึกกัก นามสกุลอะไรนะ
มฤคพิทักษ์
มารึกคพิทักษ์คือบ้านผมก็เรียกผมเรียกยากไง
น่าจะเปลี่ยนนะ
คุณประสานมารึกคพิทักษ์มันยากบ้านผมก็สวคนนั้นชื่ออะไรชื่อประสานนามสกุลมารึกกึกกัก <laughs> ประสานมารึกคึกกัก นี่คุณประสานมารึกคพิทักษ์อันนี้
ทีนิวก็ไปนะคุณสนธยานชื่นฤทัยในธรรม
พวกสื่อใช่ไหม
สื่อ
สื่อเนี่ยไปเลยใช่ไหม
ประดิษฐ์เรืองดิษฐ์นี่
ประดิษฐ์เรืองดิษฐ์นี่เพื่อนผมเด็กบ้านรามบ้านคุณเหมือนกันนี่ประดิษฐ์เด็กหัวไซ
ใช่เพื่อนกันเพื่อนกัน
ใช่ไหมแล้วก็หลายคนเนี่ยพวกสื่อเนี่ย
ครับ
เสียดายว่าตะเกิงสมทรัพย์ไม่ไปด้วยใครแม่
ไม่มีองค์กรส่ง
มันแล้วไม่บอกผมมีมูลนิธิอยู่หน้าบ้านอยู่มูลนิธิเสพลเรืองประเสริฐวิทย์ใจส่ง ของพ่อตาผมเอง
เสพลนี่เป็นอะไรกับคุณเทพไทย
เป็นพ่อตาเป็นสามีของแม่ยาย
อ๋อเป็นคนที่บุคคลที่เคารพนะผมจำภาพแกได้นะ
ปันเอกพล ใคร ผมจำได้ใช่ไหม
เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกไงรูปร่างอ้วนๆใจดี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 
สำนักนายก ใจดีใจดีเสพล จอมแจกเลยฮะ <laughs> เสพลใจดี
จอมแจกคนต่อมาต่อจากเสพลใครรู้ไหม
เสพล ใครครับ
ป๋าสมบูรณ์ไงสมบูรณ์ระหง
อ๋อสมบูรณ์ระหง
เจอเป็นแจกนะเจอเป็นแจกเลยนะไม่รับไม่ได้นะถือว่าไม่ให้เกียรติป๋า
แจก ครับไม่ได้เลย เสพลผมก็นะแต่ว่าลูกเขยไม่นะครับลูกเขยเรียบร้อย
ไม่แจกนะ
นะครับอ้าวก็วนแล้วว่าจะหมดเวลาแล้วนี่โอ้ถึง 55แล้วหมดเวลาแล้ว
อ๋อ หมดแล้วอ้าว
ไม่ทันถึงไหนเลย
การ์ตูน สุดท้ายหน่อย
การ์ตูนของใครนี่เอา
ไปดูของอะไรของมติชน
คุณเยาวมติชนใช่ไหม
มติชน
มติชนก็คือ
มติชนโน่นโน่นโน่นอีกอันหนึ่งนั่นละนั่นละ
อ๋อเนี่ยเค้กครม.นี่ใช่ไหม
เขาก็
เค้กครม.เขาก็พยายามที่จะชี้ให้เห็นอรุณวัชระสวัสดิ์เนี่ย
เอาแถบออกนิดหนึ่งเอาแถบรายการออกหน่อยนะจะได้เห็นข้างล่าง
นี่พยายามว่าโอเคในกำแพง คอนกรีตกำแพงคอนกรีตเนี่ยแล้วก็ดูว่าข้างล่างเนี่ย
ครับ
ทหารตำรวจกาการเนี่ยเพียบ
ทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้น
ข้างบนเอามาแต่งหน้าเค้กเอาสตรีผู้หญิงพลเรือนมา2
สตรีสองคน
คน
สองลูกสองลูก
ก็เลยมองอย่างนั้น
ครับ
นะ อันนี้ก็จากคุณอรุณวัชรสวัสดิ์มติชนเอ้า
อันนี้พยายามเสียดสีเสียดสี
เสียสีนิดหน่อยอีกสักฉบับหนึ่ง
เสียดสีเนี่ย ฉบับไหนครับ
ที่พลเอกประยุทธ์ไงต้อนรับไง
ต้อนรับพลเอกประยุทธ์เหรอ
เนี่ยลูกศรมาเต็มเลยนั่นน่ะ
อ๋อ แนวหน้า
แนวหน้า
พจน์เนี่ยพจน์แนวหน้าพจน์แนวหน้า
นี่
ยินดีต้อนรับรัฐบาลชุดใหม่มาเพียบแล้ว ขบวนการเสรีธาตุประบวนอะไรเพียบเลยโดนก็ระวังตัวแล้วนะยุทธผม
นี่เมื่อวานนี้เขาแถลงที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลนะตั้งแต่คสช.เนี่ยนะ
ครับ ฮะ
มีทั้งหมดกี่เรื่องรู้ไหม
กี่เรื่องครับ
40,000 กว่าเรื่อง
แต่มันอั้นขนาดนั้นนะในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย
เรื่องรับน้องก็ยังร้องให้คสช.ช่วยเลย
ใครท้องผูกใครอะไรก็ต้องร้องกันหมดเลยยังไง
ตอนนี้ไปหาคสช.ทั้งหมดเลย
นายุทธกันแล้วกันก็ให้กำลังใจนายุทธ
ครับ
นะก็รอผมจะดูกันแล้วกันนะครับก็
อันนี้ก็ทิศทางข่าวในวันนี้แล้วก็คอลัมนิสต์ที่ให้เห็นว่ามีเรื่องการศึกษาเป็นหลักนะแล้วก็เรื่องของหน้าตาคณะรัฐมนตรี
ครับ ก็ ครับโอเคก็หมดเวลาแล้วครับพบกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ